สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะ สวัสดียามเช้าๆนะคะ ฝนตกหนักนะคะเมื่อคืน ตกหนักมากเลย แล้วเปียกแฉะหลังน้องช้างทุกหลักนะคะ ทุกเชือก ดู แล้วน้ำไหลมาจากหลักพี่ใบทองก็ไหลมาทางทางบ้านเนาะ ตกหนักไหลแรงมากนะคะ ตื่นเช้ามาเด็กๆอารมณ์ดีมากนะคะ เล่นกันใหญ่เลย เมื่อคืนฝนตกหนักตกแรงนะคะ นี่ เปียกไปหมดนะคะ เปียกไปหมดเลย พี่ใบทองก็แฉะฉะ น้ำไหลแรงมากนะคะ อืม ตื่นมาเลยก็จะร้องเลยเหรอ พี่ใบทองเปียกหมดเลย แฉะน้ำไหล ไหลจากแบบตรงเรามันต่ำเนาะนะคะ ที่ของเรามันต่ำแต่ว่าที่ของบ้านข้างมันสูง แล้วน้ำมาแล้วก็มาไหลไหลไหลเข้าบ้านเรานะคะ ไหลเข้าบ้านเรา ก็น่าจะต้องถมดินนะคะ น้ำไหลแรงเปียกหมดนะคะเมื่อคืน โอ้โห พี่ดาว เล่นจนเป็นหลุมเป็นบ่อเลยเหรอ หืมดาวเล่นอะไรขนาดนั้น เปื้อนกว่าเพื่อนเลยฮะ ดูดิ เป็นหลุมเป็นบ่อหมดเลยพี่ดาว <laughs> ทุกวันไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะ ฮะ ทุกวันดาวไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยนะ ฝนมาทีนึงนี่เละตุ่มเป๊ะเลยฮะ มีบ้านแล้วก็ยังเละนะเนี่ย นึกว่านึกว่าแต่ไม่เละ มาดูอ้วนบ้าง มาดูอ้วนบ้าง โอ้โห น้ำมันไหลมาจากข้างบนนะคะแม่แม่จ๋า เออโอ้โห โอ้โห โอ้โห อยากโชว์ อยากโชว์ อ๋อ อยากโชว์แม่แม่ โอ้ย อ้วนไม่เคยเป็นแบบนี้นานแล้ว อ้วนบอกว่าไม่เคยเล่นอย่างนี้นานแล้วนะแม่แม่จ๋า อืม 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 ไม่เคยเล่นแบบนี้นานแล้วนะ อือฮึ อือฮึ อืม อือหือ มันบอกวันนี้อารมณ์ดีมากเลย ดู ดูขวัญดิ ขวัญยืนเฉยๆ มันไปได้ไม้มาจากไหนนะ ฮะ ไปได้ไม้มาจากไหนคะ เออ หักอีกแล้วมั้งงาเนี่ย ได้ยินเสียงแต่เปาะ ฮะ เอาไม้มาจากไหนเนี่ย ดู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  อารมณ์ดี อารมณ์ดี เอ้ย ไล่ทองม้วน ทองม้วน ก็ดูตาเขาดิ ทองม้วน ดูเขาดูเขาทำตาเหลือกดิม้วน เอ้ยม้วน ดู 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 โอ้ย แต่ละเชือกนะคะ แบบมันแฉะมาอย่างนี้นะคะแม่แม่ ไหลเนาะ ไหลมาจากด้านบนนะคะ อุ้ย ไม่เอาเด้อ ไม่เอาเด้อ หักแล้วมั้งแม่ว่างากระเด็นอ้วนนะ ฮะ ใช่ไหมอะสีขาวๆนะ ใช่เปล่า อย่าโยนนะ อย่าโยนนะ ไม่เอา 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 เดี๋ยวงาหัก ไม่เอา ไม่เล่น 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 อ้วน อย่าโยนเด้อ อย่าโยนนะ โอ้ย งาหักจริงๆ ไม่เอา ไม่โยน ดู ไม่เอา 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 ว้าย ดูดิ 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 อารมณ์ดีจริงๆเลย เน่ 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 มวยคู่เอกไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงเลยพี่ดาวไม่ถึง เออ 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 อืม ไม่ว่าเอาไม้เอาไปทิ้งไกลๆเหอะโยน โยนออกมา มาโยนออกมา มา โอ้ย โอ้ย ดูดาว โอ้ย ดูดาว โอ้ย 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 ทำใส่ ทำใส่ ไม่ใช่อะไรนะคะ ทำใส่ เอ้ย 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 เพิ่งเห็นอ้วนเล่นวันนี้นะคะ แม่แม่จ๋า เพิ่งเห็นอ้วนเล่นวันนี้เนาะ ตั้งแต่มาอยู่บ้าน ฝนตกไง เปียกแฉะไปหมดนะคะ หลัก เป็นหลุมเป็นบ่อหมดเลย เออเหอ อ่ะนอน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 อ่ะนอนนอนนอน เอ้ย ดูพี่ดาวก็ไม่ยอมน้องนะ เออดาวดูโยนดินดิ ดูดาวดูดาวดูดาว โอ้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 ตีลังกาโอ้โอ้ตีลังกาโอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้าคว่ำโอ้ยหน้าคว่ำ ขวัญยังยืนนิ่งๆอยู่เลยฮะขวัญยังยืนนิ่งๆอยู่เลยเอ้ยอะไรเนี่ย ฮะ โอ้ยนี่นะคะแม่แม่คือน้ำมันไหลออกมาจากท่อใช่ไหม ตอนแรกน่ะเรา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 ใช้ดินน่ะ ถมให้เป็นแบบเนินสูงเนาะแล้วทีนี้แบบเมื่อวานน่ะน้ำฝนตกหนักนะคะฝนตกหนักแล้วทีนี้ก็ อ่า น้ำมันไหลนะคะมันเซาะเนาะ เราต้องไปหาสายยางผ้า มาใส่ยาวๆเพื่อให้น้ำมันไหลไปเป็นทางถ้าเป็นแบบนี้มันเซาะตรงนี้บ่อยๆแล้วก็เปียกตรงตรงโคนต้นเสาเนาะ มันก็จะแบบจะทำให้เสาผุง่ายนะคะ เพราะว่าช่างก็ทำไว้ให้แค่นี้เอง อืม นี่ ของขวัญนี่โอ้โห ขวัญเอ้ยของขวัญนี่เละกว่าเพื่อนเลยนะมีบ้านแต่ก็แต่ก็แบบ เละมากนะคะเละมากเลย อืมอืมอืมอารมณ์ดีอารมณ์ดีแต่ละเชือก อืมดูดูดูพี่ดาวดูพี่ดาวเสียงพี่ดาวร้องนะ อ้วนเอ้ยอ้วนเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เรียกพ่อเอกลงมาเลยนะ งาห่างแล้วนะอ้วน งาห่างแล้วเด้อ อืม อืมของขวัญเปียกกว่าเพื่อนเลย ต้นตอต้นเหตุนะคะน้ำมันไหลมาจากด้านบนเนี่ยอย่างแบบนี้นะคะแม่แม่น้ำมันไหลเซาะมาจากด้านบนเนาะที่ของเขาเนี่ยเขาถมที่สูงใช่ไหมคะเขาถมที่สูงแล้วน้ำมันก็จังหวะน้ำไหลมันมาจากด้านบนเนาะ นี่นะคะ ดู รอยน้ำไหลมานะคะ เพราะว่าที่ที่คนอื่นเขามันจะสูงกว่าที่ของเรา อ่าที่คนอื่นจะสูงกว่าที่ของเรานะคะ เขาถมที่สูงมากสูงกว่าที่เราเยอะมากนะคะ แล้วทุกที่นะตรงที่แบบฝนตกมาใช่ไหมคะมันก็ไหลมาเป็นร่องเลยนะคะ แล้วมาที่ คือจุดศูนย์รวมนะมาที่ของเราหมดเนาะอย่างนี้นะคะนี่ ที่ที่คนอื่นเขามันจะสูง ทางนู้นยิ่งสูงนะคะ สูงมากเนาะ แล้วมันก็ไหลน้ำร่องเลยนะคะ จากของเรา ผ่านผ่านบ้านของควานเอกนะคะ นี่ผ่านตรงนี้เลย แล้วน้ำมันก็ไหลแรงเนาะ น้ำฝนมันตกหนักนะคะ นี่เป็นร่อง เพราะว่าตรงนี้มันเป็นร่องแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยได้อยู่บ้าน นี่ทางนี้ก็เป็นร่องนะคะ เราไม่เคยได้อยู่บ้านเนาะ เราเพิ่งมากลับมาอยู่บ้านนะคะ กลับมาอยู่บ้านยังไม่ถึงปีเนาะ อ่า แล้วก็ต้องทำค่อยเป็นค่อยไป เมื่อวานพี่ควานโดเขามา มา มาขุด มาขุดเพื่อให้ อ่า น้ำมันไหลไป ไปแค่ทางเดียวเนาะ เมื่อวานนะคะ ให้น้ำไหลไปแค่ทางเดียว แต่มันก็ <laughs> แบบเอาไม่อยู่นะคะ ไม่ชนะน้ำฝนเลย อือหือ นี่ ท่อ อืม มันก็ มันก็ไหลไปเนาะ นี่ ผ่าน ผ่านตรงนี้ไปนะคะ ไหลไป ก็เลยไป ไป ไป ไปเข้าตรงหลักน้องช้างอยู่เนาะ ก็คือเราต้องถมที่ให้มันสูงๆนะคะ ที่สำคัญ อ่า ที่สำคัญต้องถมที่นะคะ เนี่ย ไหลไปเป็นร่องเลย อันนี้เพิ่งจะเริ่มต้นการ <laughs> ฤดูฝนนะคะ ยังร้อนอยู่เลยนะ อันนี้ก็คือแบบฝน ฝนหน้าร้อนนะคะ แม่แม่จ๋า โอ้ ร่องลึกเลยนะคะ ต้องแก้ไขที่ว่าเราต้องถมที่ อ่า แก้ไขคือเราต้องถมที่ให้มันสูงนะคะ ต้องถมที่ อ่า ต้องถมที่ให้มันสูง ไม่งั้นไม่ได้ เด็กๆมีบ้านอยู่ก็จริง มีร่มอยู่ก็จริงนะคะ แต่ก็เปียกกันทุกเชือกนะคะ แฉะฉะกันไปหมดเลย เปียกกันทุกเชือกนะคะ อืม แต่เปียกๆแบบนี้เขาคงจะชอบแหละค่ะ ดูอ่ะ ดูอ่ะ ดูดิ <laughs> คงจะชอบนะคะ คงจะชอบ อืม อืม อ้วนเอ้ย เอก เอกตื่นแล้วบอเอก มาเอาไม้ออกหน่อยนี่ ดูนะ ดูนะ มาเอาไม้ออกเลย นิ่งเลย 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 ดูพี่ดาวดิเฮ้ย จักว่าอะไรเนาะ ฮะ มันเป็นแบบไหน เป็นยังไง นี่ ไปเอาไม้มาจากไหนไม่รู้สองอัน งาหักแล้วมั้ง ดูงาดิ เมื่อกี้เห็นอะไรขาวๆอยู่ ไปได้ไม้มาจากไหนนี่ฮะ ดูแล้ววันนี้เป็นระเบียบมากเลยแล้วถ่ายเป็นกอง ไม่ถ่ายแบบ ทั่วนะคะ ถ่ายเป็นกองจุดเดียว วันนี้ทำไมอ้วนน่ารักจังเลย ฮะ อืม ควานมา ควานมาก็ต้อง ต้องนิ่งกันนะคะ ต้องนิ่งกันทุกเชือก งาหักหรือเปล่า หักไหมอ้วน ฮะ ไม่หัก นึกว่างาหัก ถนอมงาได้ไหม ให้งายาวๆได้ไหม ฮะ เอากินเลยไม่ต้องเล่นแล้วนะ อืม หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วนะคะ <laughs> อ่า เออเออเออดาวยังอยากจะเล่นอยู่อีกบอก ดูที่ของดาวดิ เป็นหลุมกับเพื่อนเลย อืม เอาสับปะรดให้ อารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ดี เมื่อคืนฝนตกหนักมาก แล้วไฟดับรอบหนึ่งนะคะ ไฟดับ บ้านอื่นไม่ดับ บ้านเราดับ ที่ดับสาเหตุเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้ชักปลั๊กออก เพราะว่าแบบน้ำมันไหลมาหาน้องช้างเยอะเนาะ แล้วพี่ควานโดยังใช้ความสว่างจากไฟนะ เพื่อที่จะขุดเป็นร่องให้น้ำมันไปแค่ทิศทางเดียว แล้วทีนี้เหมือนฝนมันตกหนักมากนะคะ แล้วเหมือนแบบว่า อ่าละอองฝนนะมันเข้าพวกปลั๊กไฟเนาะนะคะ เข้าปลั๊กไฟ แล้วทีนี้มันดับ ดับ แป๊บหนึ่งแล้วมันก็สว่างอีกนะคะ แล้วแบบตอนนั้นกลัวมาก ไปเอาผ้าให้พี่ควานโด อ่า ผ้าหนาๆเนาะให้พี่ควานโดไปชักปลั๊กออกนะคะ แล้วก็มันเปียกจริงนะคะ อ่า อันนี้ก็คือแบบ แค่การเริ่มต้นของฝนเนาะ คือตอนนี้เรายังไลฟ์ผลไม้ออนไลน์นะคะ เพื่อสมทบคะแนนนะคะ ในการเดินไฟฟ้านะคะ นำไฟฟ้าเข้าบ้านเนาะนะคะ เราอยากได้คะแนนให้ครบนะคะ ตอนนี้คะแนนของเราก็เหลืออยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน คะแนนนะคะ ถ้าครบเราก็จะให้ช่างมาเดินไฟให้ แล้วก็จะได้ปลอดภัยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะปลอดภัยกับตัวน้องช้างเอง พ่อควานแม่ควานด้วยนะคะ อืม ทุกอย่างเลย แล้วก็ อ่า มันจะไม่อันตราย อย่างเช่นตรงปั๊มน้ำเนี่ย เราก็ต้องชักปลั๊กออกหมดทุกอันนะคะ เพราะว่ามันอันตรายมากเนาะ อ่า ก็ขอเรียนเชิญพ่อๆแม่ๆทุกๆท่านนะคะ อ่า เข้ามา ร่วมนะคะ อ่า ให้ความสว่างกับบ้านสามทองได้นะคะ มาอุดหนุนผลไม้ให้กับ อ่า บ้านสามทองกันเยอะๆเนาะนะคะ เพื่อที่จะได้คะแนนครบไวๆนะคะ ยังไงก็ อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนกันด้วยเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ